สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเซอร์ไพรส์ใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ เซอร์ไพรส์ใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้นะคะ 10ดาบ Lover Nine of Swords Ace of Pentacles The Sun Four of Swords Six of Wands The Hermit โอเค เซอร์ไพรส์ใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้นะคะ <laughs> ต้องบอกอย่างนี้นะ ว่ามันเป็นพลังงานที่ เหมือนกับว่าคุณกำลังจะได้อะไรบางอย่าง แต่จะต้องแลกมากับอะไรบางอย่าง จะต้องสูญเสียอะไรบางอย่าง เพื่อให้ได้มาเพื่อบางสิ่งบางอย่าง แต่ไอสิ่งที่คุณสูญเสียไปอ่ะ เพราะมันไม่ใช่ของคุณ มันจำเป็นต้องจบ มันจำเป็นต้องเสียไป ก็ปล่อยมันไปนะคะ10ดาบ บางคนอาจจะเพิ่งเลิกลา กับแฟนเก่า เพิ่ง จบความสัมพันธ์กับใครบางคนมา แต่ไม่ต้องห่วง เร็วๆนี้ไม่นาน ไม่นานนะคะ คุณจะได้เจอความรักครั้งใหม่ที่สดใสกว่าเดิม และเป็นความรักที่ เหมาะสมที่คู่ควร เป็นความรักที่จะทำให้คุณมีความสุข10ดาบมันคือการจบสิ้น เมื่อมันขึ้นมาใบแรกมันคือ จบแล้วอะ ความเจ็บปวดความทุกข์ทรมานความเสียใจมันหายไปแล้วมันจบแล้ว หลังจากนี้ไปมันจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา มันถึงเวลาที่คุณจะได้ ฟื้นฟูตัวเองเยียวยาตัวเองนะคะ เดี๋ยวมันจะมีคนใหม่เข้ามา อาจจะเข้ามาเร็วจนคุณตกใจเลยก็ได้ จนคุณอาจจะรู้สึกว่า คุณยังไม่พร้อมจะเปิดใจอ่ะ คุณอาจจะยังอยากอยู่คนเดียว ยังอยากอยู่เงียบๆ ยังมีบาดแผล ยังรู้สึกเจ็บ ยังรู้สึกแบบ เหนื่อยกับความรักอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อมจะมีคนใหม่ ยังไม่พร้อมจะเปิดใจให้ใคร อยากอยู่คนเดียวเงียบๆ อยากใช้ชีวิตคนเดียว ไปไหนมาไหนคนเดียว หรืออยู่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ อารมณ์คุณจะเป็นแบบนั้นนะ เหมือนแบบค่อนข้างอยากเก็บตัว ยังไม่อยากจะมีใครใหม่ หรือต่อให้มีคนเข้ามา คุณก็จะรู้สึกแบบ ยังไม่อยากคุยอ่ะ แต่มันจะมีคนหนึ่งที่ เข้ามาแล้วแบบ ทำให้กำแพงหัวใจของคุณน่ะ มันถูกเปิดออก ทั้งที่คุณก็ไม่ได้ตั้งใจ เพราะคนคนนี้เขาเข้ามาแล้วเขาแบบ เขาจริงจังอ่ะเขาจริงจังมากๆแล้วเขาทุ่มสุดตัวเขาเข้ามาแบบชัดเจนด้วยนะ ชัดเจนในความรู้สึกชัดเจนในความต้องการว่าเฮ้ย ฉันเข้ามาเพื่อมาจีบนะฉันเข้ามาเพราะฉันสนใจเธอนะคือคุณจะไม่ต้องสงสัยไม่ต้อง คลางแคลงใจว่าเอ๊ะเขาชอบเราหรือเปล่านะเขาสนใจเราหรือเปล่านะ เขาเข้ามาแบบนี้คือเขาต้องการอะไรนะเพราะเขาจะชัดเจนในการกระทำทุกอย่างเลย ชัดเจนจนขนาดที่ว่าคุณไม่ต้องมีคำถามอะว่าเขาคิดยังไงกับเรา คือคุณจะรู้เลยจะเห็นเลยแล้วก็บอกได้เลยว่าความสัมพันธ์เนี้ย มีแนวโน้มที่ดี สามารถที่จะคบหากันได้แบบ ยาวๆสามารถที่จะแบบ ได้คบหากันแบบเป็นแฟนเป็นคนรักอะไรแบบเนี้ยได้มีคอมมิชเมนต์มีความสัมพันธ์ที่จริงจังชัดเจนได้ นะคะแล้วก็ ถือว่าเป็นโอกาสดีๆเป็นความสัมพันธ์ที่ดีความสัมพันธ์หนึ่ง แต่คุณจะรับไว้ไหมน่ะอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของคุณ <laughs> คุณจะ ให้โอกาสตัวเองให้โอกาสเขาไหมอันเนี้ยก็เป็นเรื่องของคุณแต่เรามองว่าส่วนใหญ่แล้วนะคุณจะหวั่นไหวกับคนคนนี้ หลายๆคนนะคะคนที่ดูคลิปเนี้ย เพราะเป็นพลังงานรวมเนาะเรามองว่าหลายๆคนน่ะจะหวั่นไหวกับคนคนนี้ต่อให้คุณจะรู้สึกว่า ไม่อยากจะสนใจใครอยากจะอยู่นิ่งๆอยากจะปิดใจ อยากจะอยู่เงียบๆสักพักไม่พร้อมที่จะมีคนใหม่แต่คนคนนี้ที่เข้ามา ต่อให้คุณจะไม่เปิดใจให้เขาแต่คุณจะมีความหวั่นไหว คุณจะต้องหวั่นไหวกับเขาแน่นอน แต่จะหวั่นไหวถึงขั้นขนาดที่ว่าคุณจะยอม เปิดใจยอมคบหาอะไรอย่างเงี้ยไหมอันนั้นอ่ะก็แล้วแต่คุณ แต่เขาจะทำให้คุณได้รู้สึกแบบ ว่าบิวในใจอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบว่าเหมือนมีผีเสื้อบินวนในท้องต่อให้คุณจะแบบไม่ฉันไม่อยากมีความรักไม่ฉันไม่อยากชอบฉันไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่คุณจะรู้สึกได้ คุณจะแบบ ใจคุณอะใจคนเราอะเนาะมันห้ามไม่ได้มันห้ามไม่อยู่ ทั้งที่แบบไม่อยากจะมีแฟนแล้วแต่ก็นั่นแหละ <laughs> แล้วคนคนนี้มีโอกาสที่อาจจะเป็นคนรุ่นราวคราวเดียวกับคุณนะแต่ว่า อาจจะเป็นคนรุ่นราวคราวเดียวกันหรือว่าเด็กกว่าคุณด้วยซ้ำแต่ว่าเขาจะมีความคิดความอ่านหรือว่า มีความ เหมือนผ่านอะไรมาเยอะค่ะมีประสบการณ์ชีวิตเยอะ เป็นคนที่มีความคิดหรือคำพูดอะไรเงี้ยเป็นผู้ใหญ่อะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าถ้าเขาอายุน้อยกว่าคุณแล้วแบบอุ้ยมันจะคุยกันไม่รู้เรื่องมันจะงองแงงงอแงอะไรหรือเปล่าไม่เพราะคนคนนี้ต่อให้อายุน้อยหรือว่าเขาอาจจะเป็นคนหน้าเด็กก็ได้ด้วยนะ อาจจะดูเด็กกว่าคุณอะไรอย่างนี้ก็ได้อะแต่ว่าความคิด ของเขาอะมันมีความเป็นผู้ใหญ่ ถ้าคุณลองเปิดใจคุณลองพูดคุยกับเขาดูอะแล้วคุณจะรู้ว่าคนเนี้ยไม่ได้แบบ ใช้ชีวิตไปเรื่อยเปื่อยไปวันๆอะแต่ดูมีหลักการในชีวิตดูมีอนาคต ดูมีแนวโน้มที่ว่า สามารถพึ่งพาได้สามารถไว้ใจได้ปรึกษาได้อะไรอย่างเงี้ย เราบอกว่าไม่นาน ไม่นานคุณจะได้เจอเขา ไม่เกิน1 เดือนด้วยซ้ำ ไม่เกิน1 เดือนหรืออยู่ในช่วง มิถุนาหรือต้นกรกฎาอะไรแบบเนี้ย ไม่เกินนี้ คุณจะได้เจอเขาแบบไม่ทันตั้งตัวอาจจะอยู่ในช่วงที่แบบกำลังเจ็บอยู่กำลังบาดเจ็บกำลังทุกข์ทรมานจิตใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ๆเขาเข้ามาแล้วคุณก็รู้สึกว่าต่อต้านใจต่อต้านไม่เอาไม่เปิดใจแต่สุดท้ายแล้วก็หวั่นไหวอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย อีกเรื่องนึง ก็อาจจะเป็นในเรื่องของ อะไรใหม่ๆนะคะการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆจบจากบางสิ่งบางอย่างบางคน ลาออกจากงานเดิมงานเก่าที่รู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วมันไปต่อไม่ได้แล้วเบื่อหน่ายเต็มทีหรือว่ามันตันแล้วแค่นี้อยากไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอยากทำอะไรใหม่ๆมีโอกาสนะคะบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้คิดหรือว่าแพลนอะไรมาก่อนว่าฉันจะลาออกตอนนั้นตอนนี้ แต่เบื่อนะเบื่อแล้วก็รู้ด้วยว่ามันตันรู้ด้วยว่ามันไปต่ออยู่ต่อมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยแต่อยู่ๆมันจะมีโอกาสดีๆที่ผ่านเข้ามา อาจจะเป็นงานใหม่ๆหรือจังหวะที่มีคนมาเสนองานมาแนะนำอะไรให้คุณแล้วคุณรู้สึกว่า เฮ้ยมันน่าสนใจแล้วอยากทำแล้วคุณก็ลาออกเลย แบบไม่ทันตั้งตัวแบบไม่ได้คิดไว้ก่อนไม่ได้แพลนไว้ก่อนล่วงหน้าอะไรเงี้ยแต่โอกาสเนี่ยที่มันผ่านมา ถ้าคุณไม่ฉวยเอาไว้ไม่หยิบจับมันเอาไว้มันก็คือผ่านเลยไปแล้วคุณอาจจะไม่ได้โอกาสดีๆแบบนี้อีกอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์แบบนี้ค่ะบางคนแบบ แล้วพอรับโอกาสนี้นะ เป็นโอกาสที่ดีดีมากๆด้วย แล้วก็มีโอกาสที่จะถ้าเป็นในเรื่องงานนะคะก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ แล้วมีโอกาสก้าวหน้าก้าวไกลได้กว่าเดิม และอาจจะเป็นสิ่งที่คุณตามหามานานหรือว่า ได้ทำแล้วรู้สึกว่า เออ งานนี้แหละมันเหมาะกับฉัน งานนี้แหละทำแล้วสบายใจ งานนี้แหละมันใช่อะไรแบบเนี้ย แล้วก็ อ่ะประมาณนี้แหละ แต่ส่วนใหญ่อะมันจะเป็นเรื่องของการจบอะไรบางอย่าง แล้วก็ได้เริ่มต้นใหม่กับบางสิ่งบางอย่าง แต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิม เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่สดใสกว่าเดิม และมีความสุขมากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวกับการสูญเสีย ไม่ต้องกลัวกับการที่ต้องจบ ไม่ต้องกลัวกับการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันจบแล้วเริ่มต้นใหม่ มันไม่ได้จบแล้วจบเลย จบแล้วแบบเหมือนทุกอย่างหมดสิ้น มันไม่ใช่แบบนั้น ชีวิตคุณยังไปต่อและไปต่อได้ดีกว่าเดิมด้วย โอเค จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ